ถ่ายรูปเลย
สวยจังเลย
นิ่งทุเรศเลยที่เกาะช้างเนี่ย
สวยสวยสวย
ใกล้ๆนิดเดียว
นั่นไง
เกาะดำเอ้ยทรายดำหาดทรายดำ
เที่ยว
บอกว่าไม่ใช่ หาดทรายดำเรากลับออกมาแล้วไงเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ นี่คือลำงอบหรือน้ำเชี่ยวเนี่ยลำงอบมาก
ร้านเจ๊น้อย
ดูร้านไหนน่ากินก็ลงไปกินคนละจานจานก็พอแล้วเดี๋ยวกินตอนเย็นอิ่มอีก กินข้าวผัดกิน
ปลาเค็ม
อะไรไปตามเรื่อง
เจ๊น้อยขาย
นี่เขามีการท่องเที่ยวเนี่ยมีเรือมีเสื้อสีส้มแขวนเป็นแถวมันอะ
ของเค็ม
ห้องสมุดประชาชนอำเภอแหลมงอบ
นี่ไงเรากินข้าวร้านนี้ไม่ใช่เหรอที่เรามากิน
ออกถนนใหญ่อ๋อ โอ้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบายันบายันมันจะให้เราไปเที่ยวชมทะเลแก้เรามันให้เราเข้าบอกว่า เราไม่ได้ไปกินอาหารมันอะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่แก้ว
เป็นที่เที่ยวที่มาถ่ายรูป
แดดร้อนก็หนักถ่ายไหวอะ บ่ายโมงโห
สลามน้ำปั่นนะป่ะ
แดดเปรี้ยง แดดเปรี้ยงเลยอย่างเงี้ย ไปหาข้าวกินก่อนได้ปะ
โอ้สลามค่ะ สุขแคนดี้ถิ่นตะวันออก
น่าจะไปถ่ายรูปกันซะนะมันจะถึงแล้วนะ ตรงนู้นได้ไหม
วันนี้ก็เดินไปที่
หรือว่าเดี๋ยวมาใหม่ ร้อนถ่ายรูปไหวเห็นอารมณ์เห็นแดดแล้วหมดอารมณ์ ไปหาข้าวกินที่เป็นร้านๆก่อน
นี่ไงข้าวผัด
ไหน
เตี๋ยวกะลา
ไหนวะ
ร้านนี้ไง
อ๋อเออนั่งร้านนี้ก็ได้
ผัด ซีอิ๊ว
หลายอย่างนะน่าอาหารตามสั่งด้วย
เออแม่
น่ากิน40 บาทเองมีผัดซีอิ๊วด้วย
พอแล้วหมีมันรู้จิ๊บไปเลย มึงหุบปากไปเลยแล้วก็กินแค่อย่างเดียวนะ